เพราะตระหนักดีว่าไฟฟ้าเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานของการพัฒนาประเทศ ภารกิจที่ท้าทายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการผลิต จัดหาและส่งกระแสไฟฟ้าสู่ทุกภูมิภาคของประเทศ จึงไม่ใช่แค่นำแสงสว่างไปพัฒนาคุณภาพชีวิต แต่ยังเป็นพลังหลักที่ผลักดันเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง
ด้านความปลอดภัย ตามแนวทางการจัดการและพัฒนากฟผ.โดยท่านผู้ว่าการ ข้อที่ หก Zero Accident ยกระดับเรื่องความปลอดภัยให้เป็นยุทธศาสตร์ นำมาสู่ แผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคกลาง จังหวัดนครปฐม
คือแสดงของความมุ่งมั่น นะที่พวกเราทุกคนจะร่วมมือกันในการสร้างความตระหนักและจิตสำนึก รวมถึงการกระตุ้นให้ทุกคน ได้มีส่วนในความรับผิดชอบในความปลอดภัยในการปฏิบัติงานนะ
สถานบ้านเมืองการไฟฟ้าส่วนภูมิ
แต่ที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด ผู้ปฏิบัติงานในทุกระดับจะต้องมีความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน
หนึ่ง สอง สาม อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเคอุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเคอุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเคก็จะปรบมือด้วยครับ
ร่วมแรงร่วมสามัคคีกลมเกลียวเสียสละมอบเสมอด้วยใจ
งานคืองานเราสานจริงจังผนึกกำลังเราไม่กลัวเกรง งานหนักเอาเบาสู้เร่งรู้สมานพลังใจพลังกายจุดประกายเป็นพลังงานเราชูคุณูปการเพื่อไทยทั้งพ้อง ให้ไฟเลื่องลือเราคือคือแหลมทอง ตะวัน เรืองรองส่องแสงอำไพ ตะวัน เรืองรองส่องแสงอำไพ
เป็นความกรุณาของท่านผู้ว่าการนะครับที่กำหนดนโยบาย Zero Accident แล้วก็ High Quality and Qualified Labor Zero Accident ก็คืออยากให้พวกเรา ทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับ High Quality and Qualified Labor ก็คือต้องการยกฐานะของคนงานไฟฟ้าเรานะครับให้ สูงขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ
พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจปลอดภัยไว้ก่อน พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจปลอดภัยไว้ก่อน ให้บอกต่อกันไป เรื่องปลอดภัยนี่มันสำคัญ ทำงานกันแต่ละวัน ให้บอกกันว่า safety ไว้ก่อน อย่าประมาทพลั้งเผลอพลาดไปต้องเสียใจแน่นอน คอยดูแลกันไว้ เรื่องปลอดภัยให้เป็นที่หนึ่ง พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจปลอดภัยไว้ก่อน พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจปลอดภัยไว้ก่อน
เกิดถ้าผมเช็คแล้วไอ้ตัวนี้
เวลาเรา
ชำรุดก็จะเปลี่ยนให้เลย
งบผม งบผมใช่ไหมครั้งที่เราโยกก็ลดลงใช้งบสิบล้อ งบเลยก็ได้ โอกาสที่ เที่ยวยุเข้ามาไม่ได้รอด
พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจปลอดภัยไว้ก่อน พวกเราเรื่องงาน
บ้านเลยยังไง เราก็เตรียมมา โอเค จริงๆสุดยอดเดี๋ยวพี่จะให้รางวัลคนเมืองเนี่ย
ปลอดภัยนี่มันสำคัญ ทำงานกันแต่ละวัน ให้บอกกันว่า safety ไว้ก่อน อย่าประมาทพลั้งเผลอพลาดไปต้องเสียใจแน่นอน คอยดูแลกันไว้ เรื่องปลอดภัยให้เป็นที่หนึ่ง
ดูดผายปอดเพื่อเพื่อให้ให้กล้ามเนื้อตรงเนี้ย ขยายขึ้นลงขึ้นลงเหมือนเหมือนเราไปกด
ขยายขยาย อ่า
ไปกดจริงๆเราเรา เป็นเบื้องต้น พอสักพัก ไม่ค่อยดีหรือว่าทำเป็นเบื้องต้นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเอาเกลียวดีลิงเราห้อยลงมา
ก็คือ
พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจปลอดภัยไว้ก่อน ชีวิตคนขายแรง ถูกแพงไม่เคยเกี่ยงงาน สร้างงานสร้างตัว เพื่อครอบครัวทุ่มแรงลงไป แม้จะเหนื่อยแค่ไหน สู้งานด้วยความตั้งใจ แต่ก็ยังห่วงใย เรื่องปลอดภัยก็ต้องมาก่อน พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจปลอดภัยไว้ก่อน พวกเราเรื่องงานเรื่องใหญ่ ร่วมแรงร่วมใจปลอดภัยไว้ก่อน ให้บอกต่อกันไป เรื่องปลอดภัยนี่มันสำคัญ ทำงานกันแต่ละวัน ให้บอกกันว่า safety ไว้ก่อน อย่าประมาทพลั้งเผลอพลาดไปต้องเสียใจแน่นอน คอยดูแลกันไว้ เรื่องปลอดภัย